เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอสวัสดีแล้วนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือจะมาพูดถึงกิจกรรมสายฟรีนั่นเองนะครับและแล้วก็มาพูดถึงสักทีนะสายฟรีเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับสายฟรีในนานมากนะครับก็มีอีเวนต์ใหญ่เข้ามาเยอะนะตอนนี้เนี่ยก็คือจะเป็นอีเวนต์ Spider-Verse นั่นเองนะครับอันนี้คุณผู้ชมสามารถทำกิจกรรมแล้วก็รับของฟรีได้นะครับนี่ เออรับเป็นตัว Spider อ่าสองสี่เก้าเก้านะครับนี่ชื่อมันก็จะสลับกันอยู่นะมั่วตัวไปเลยนะชื่อเนี่ยอันนี้ Spider Gwen อันนี้ Spider สองศูนย์เก้าเก้านะเออตอนนี้ชื่อสองศูนย์เก้าเก้านะแล้วก็ตอนนี้จะ Spider Gwen นะแต่ว่ามันแบบชื่อสลับกันหมดเลยนะครับ <laughs> จี เอ็ม สับสนเลยปะเนี่ยอ่ะชื่อสับสนกันหมดเลยนะครับโอเค ก็แนะนำให้ไปแก้นะครับ จี เอ็ม ไม่รู้ จี เอ็ม เขารู้ตัวหรือยังว่าชื่อมันสลับกันอยู่นะอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมสายฟรีนะที่ผู้ชมสามารถรับเป็นกระเป๋าตัวนี้ได้นะครับนี่ซึ่งเป็นกระเป๋าที่โคตรแนวนะครับ แล้วก็มีแท็ก Spider ด้วยนะสไปเดอร์แมนนะตอนนี้ก็เข้าโรงภาพยนตร์ไปที่เรียบร้อยนะสำหรับตัว Spider ที่เป็นอ่า cosmic เป็นการ์ตูนนะครับอือก็น่าสนใจมากนะตอนนี้หลายๆคนก็เข้าไปดูแล้วนะใครไปดูแล้วบ้างก็สนุกหรือเปล่าคอมเมนต์กันได้นะผมยังไม่ไปดูเลยก็คือยังไม่ได้ดูตั้งแต่ภาคแรกตั้งแต่เป็นการ์ตูนนะผมยังไม่ได้ดูเลยนะแต่ส่วนใหญ่แบบชอบติดไปแบบภาพยนตร์มากกว่านะอันนี้คือเห็นมันแบบมันเป็นการ์ตูนผมก็ไม่รู้ว่ามันน่าดูหรือเปล่าจริงๆอันนี้คอมเมนต์ก็ได้นะว่ามันสนุกหรือเปล่าอ่าผมอาจจะแบบลองดูก็ได้ <laughs> อ่ารีวิวกันได้นะนอกเรื่องกันนิดหน่อยนะครับก็ไหนๆมันก็ collab กันแล้วมาพูดถึง Spider-Man กันสักหน่อยนะเอ้ย แจกบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับนี่สะสมการ์ดแปดชุดนะก็อย่าลืมมาสะสมให้ครบนะเนี่ยก็คือเราต้องเก็บการ์ดได้ใช่ไหมเราต้องหมุนนะเอาโทเค็นประจำวันเนี่ยเราเดี๋ยวนี้ผมผมมีสองโทเค็นนะผมจะหมุนดูนะเอ้า อ๋อแบบนี้คือผมได้แล้วเพิ่มอ๋อเราเพิ่มสิ่งที่อยากได้แล้วสูงสุดแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะอ๋อคือมันเพิ่มความ แบบอ๋อนี่คือผมได้ครบเลยนะ คือผมต้องได้แบบทุกอย่างครบใช่ไหมผมถึงจะได้รางวัลนะแล้วก็มีรางวัล login ด้วยใช่ไหมเนี่ยรางวัล login ที่อ่าสิบนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ภารกิจก็อย่าลืมไปทำนะครับสังหารศัตรูแล้วก็เล่นสี่สิบนาทีหลายๆคนก็จะเล่นก็คือสามารถมารับโทเค็นได้ที่ภารกิจอย่าลืมมากดรับกันด้วยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการออกแบบเว็บไซต์ที่แบบน่าสนใจมากแบบโอ้โหแนวแบบการ์ตูนสวยมากนะตอนนี้เนี่ยอ่าสองพันยี่สิบสาม Marvel เนี่ยอ๋อนี่ Alright Reserve นะครับอ่ะก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมเพื่อรับของรางวัลฟรีกันด้วยนะครับนอกจากของรางวัลฟรีที่เป็น Spider-Verse แล้วเนี่ยในตอนนี้เนี่ยก็คือกำลังจะมีตัวกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับนั่นคือจะเป็นกิจกรรมแจกท่าทางอ่ากลางร่มกลางแดดกลางอะไรก็แล้วแต่นะเดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับก็คือจะเป็นท่าทางตัวนี้ อ่าจะอยู่ในกิจกรรมความสำเร็จนะซึ่งจะมาในวันอ่าในวันนี้แหละเวลาหนึ่งทุ่มนี้นะครับซึ่งอ่าผมไม่รู้จะลงคลิปหลังจากหนึ่งทุ่มหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันเป็นกิจกรรมอะไรนะอ่าเราก็จะพาไปดูก่อนเลยนะเผื่อใครแบบเอ้ยหนึ่งทุ่มเปิดแล้วหรือว่าหลังจากหนึ่งทุ่มไปแล้วหลังจากคลิปนี้ผ่านไปแล้วคุณผู้ชมยังไม่รู้ว่ามันมีกิจกรรมสายฟรีแจกตัวท่าทางฟรีเนี่ยก็ดูคลิปนี้ไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะไปสอนวิธีการได้รับฟรีนะเป็นท่าทางตัว เต้นเป็นแบบโอ้โหนั่งชิลริมหาดอะไรประมาณนี้เป็นท่าเต้นที่โคตรน่ารักแล้วก็โคตรเท่นะซึ่งจะสวยจริงหรือเปล่าแล้วก็ได้รับฟรียังไงเดี๋ยวได้รับฟรีแน่นอนนะครับไม่ต้องเม่นด่านะโอ้โหมั่วรอดูนะครับหนึ่งทุ่มวันนี้นะครับเข้ามาแน่นอนนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็กดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะแล้วก็ฝากเพจ Overzone Shop กันด้วยนะครับตอนนี้มี ไอ ดี ขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ใครอยากขาย ไอ ดี เกมเนี่ยก็สามารถติดต่อเพจผมได้นะอาจจะรับราคาร้อนเท่านั้นนะใครที่แบบไม่ร้อนเงินก็แนะนำให้ ไม่ไม่ต้องขายนะครับ <laughs> เพราะรับราคาร้อนเท่านั้นนะครับติดต่อเพจผมได้เลยนะอยากได้ราคาอยากขายยังไงก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะครับอ่าลิงก์ใต้คลิปเลยถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับสำหรับตัวท่าทางฟรีเนี่ยได้รับยังไงไปดูกันเลยนะครับไปกันเลยเอาละครับตอนนี้ผมก็ได้ย้ายเวลามาแล้วนะครับเป็นเวลาอ่าหนึ่งทุ่มนะครับเอ๊ถึงหนึ่งทุ่มหรือยังนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ากิจกรรมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับนี่ก่อนอื่นเลยนะให้คุณผู้ชมคลิกมาที่ตรงเป็นรูปของขวัญแล้วก็เป็นตู้รูปตัว เอฟ เอฟ ตัวนี้นะ F ซ้อนกันนะแล้วก็กดไปที่ความสำเร็จนะครับตรงนี้นะครับจากความสำเร็จก็คือจะมีอีเวนต์เนี่ยเป็นแบบของรางวัลแบบแพลทินัมเนี่ยเยอะมากนะดูดิแบบของแบบแพลทินัมใช่ไหมอ่า Achievement Collector นะครับจะเป็นแบนเนอร์ที่จะแจกฟรีซึ่งตอนนี้ผมได้รับรางวัลแล้วก็ผมยังไม่รับดีกว่าเพราะมันรับก่อนเวลานะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะตรวจสอบได้นะเดี๋ยวรอหนึ่งทุ่มเนี่ยเราค่อยมารับกันนะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้อ่า Achiever นะครับก็คือจะเป็นตัวนี้อ่ายึดครองให้หมดนะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้ อ่าระเบิด Ultimate Achiever นะอุ้ยเป็นแบบระเบิดที่พรีเมียมมากอะสวยมากซึ่งได้รับฟรีไว้ซึ่งผมได้รับแล้วตอนนี้คือผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ อยู่เฉยๆคือผมมีแต้มแล้วอะถือแต้มนี้หาได้จากไหนแล้วเรามาค่อยมาดูกันละกันนะครับนี่ตอนนี้คือสักสี่พันแต้มคือจะได้ตัวนี้พรีเมียมมากโคตรสวยโคตรเท่อ่าและที่สำคัญที่นี่เลยนะครับ แปดพัน แต้มนะครับ Sunbathing นะครับก็คือจะเป็นท่าทางอาบแดดนั่นเองนะครับนี่ โอ้โคตรชิลนะครับแล้วก็นอนนานด้วยนะไม่ปลุกไม่ตื่นนะเนี่ยดูดิ คือไปนอนในเกมมาอย่างชิลนะโคตรกวนตีนนะอยู่ในเกมเนี่ยดูดิโอ้โหโคตรกวนจัดตอนแรกผมคิดว่าแบบนอนแล้วก็ลุกขึ้นนะแต่ตอนนี้ไม่นะครับตอนนี้ก็คือจะเป็นท่าทางที่อ่าถ้าหยุดนี่แหละที่โดนใจนะก็คือมันหยุดได้มันฟรีซได้มันแช่แข็งได้ก็คือเราอยู่ในเกมได้แบบยาวๆนะครับไปนอนแบบชายหาดชิวๆทำคอนเทนต์เนี่ยน่ารักดีนะสำหรับตัวท่าทางตัวนี้ได้รับฟรีด้วยหนึ่งทุ่มนี้นะเจอกันนะผมไม่รู้จะลงทันหนึ่งทุ่มป่ะพยายามลงคลิปก่อนหนึ่งทุ่มหรือว่าตรงหนึ่งทุ่มนะกันนะครับตอนนี้ก็คือมันมีกิจกรรมหลายอันมากนี่เป็นสมรภูมิรบซึ่งจะมีอ่าของรางวัลเยอะมากนี่จะเป็นตัวอ่าเคียวนะครับเคียว Achiever นะครับนี่ก็ตัวนี้ซึ่งเซตตัวนี้เนี่ยมันเป็นเซตเดียวกับตัวท่าเปิดตัว Achiever นะครับจำได้หรือเปล่าที่เป็นเพชรอยู่ข้างหลังอ่ะเป็นท่าเปิดตัวที่แบบเป็นเพชรอ่ะอืม ซึ่งโคตรเท่นะหลายคนน่าจะมีแล้วนะเป็นท่าเปิดตัวที่เขาเอาเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่หลายคนน่าจะนึกออกนะผมไม่มีนะรู้สึกว่า ไอ ดี นี้ผมไม่มีตัวท่าทางนั้นนะอ่าเดี๋ยวผมดูดีกว่าเผื่อผมมีนะเดี๋ยวจะให้ดูนะนี่นี่นี่แน่ตัวแต่งตัวนะโหเปลี่ยนระบบใหม่เนี่ยผมไม่ชินเลยนะถ้าเปิดตัวอ่าแบบมันจะเป็นแบบแบบพุ่งออกมาแล้วก็มีแบบเป็นแพลตินัมอยู่ข้างหลังอ่ะสีเงินอ่ะเออมันจะเป็นประมาณนั้นแหละคุณผู้ชมครับจริงๆหลายคนน่าจะนึกออกแหละไม่เป็นไรนึกไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าก็คือจะเป็นเซตนั้นแหละก็บอกให้รู้แล้วกันนะครับ <laughs> อุ้ยมีแจกเป็นรถด้วยนะโอ้โหนี่มันไม่มี skin เลยอ่ะเป็นรถแบบบ้านๆเลยนะเป็นรถแบบไม่มี skin อ่ะเป็นแบบสีดำพื้นๆเลยนะแล้วก็จะเป็นตัวมอเตอร์ไซค์โอ้โห ชีวิตนี้ไม่มีสีสันเลยนะถ้าแบบนี้เนี่ยอ่าแต่ละอันเนี่ยคือแบบผมมีแต้มไม่เหมือนกันก็คือจะมีตั้งแต่คะแนนรวมนะนี่คือต้องรวมทุกอย่างเลยตั้งแต่สมรภูมิรบนะตอนนี้สมรภูมิรบคือผมศูนย์แต้มเพราะผมไม่ได้ลงเล่นเลยแล้วก็แต้มสะสมตรงนี้อ่าผมได้จากการอ่าทำอะไรนะเอ่อเพื่อรับความสำเร็จผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรเรามาอ่านกันละกันนะครับตัวนี้นะครับอืมเรามาอ่านดีกว่า คุณสามารถดูความสำเร็จของตัวเองได้ที่หน้าโปรไฟล์อ๋อแตะที่ตราสัญลักษณ์เพื่อดูรายละเอียดของความสำเร็จนั้นวิธีปลดล็อกนะความสำเร็จสมรภูมิจะไม่รวมนับข้อมูลจากห้องที่สร้างเองนะครับอ๋อก็คือความสำเร็จนะเราก็ลงเล่นปกตินั่นแหละข้อมูลเอ้ยข้อมูลเกมจัดอันดับที่ใช้เริ่มนับจากเกมจัดอันดับทั่วไปอ๋อ ซีซั่นยี่สิบและเกมจัดอันดับ ซี วี ซี ซีซั่นหกเป็นต้นมานะก็รับตั้งแต่นู้นนะตั้งแต่เราเล่นตั้งนานนั่นแหละจะเป็นการกิจกรรมที่แบบนับตั้งแต่อดีตที่เราเล่นมานะครับคุณครับความสำเร็จก็คือพยายามขยันขยันเล่นน่ะยังไงเราก็ได้รับของฟรีอยู่แล้วนะครับนี่สำหรับชูสำหรับภูมิอันนี้ก็คือเกี่ยวกับการลงเล่นนี่แหละแล้วก็นักสะสมอันนี้ก็เกี่ยวกับตัวสร้างห้องหรือเปล่านะครับเกี่ยวกับแบบอ่าเป็น creator สร้างห้องหรือเปล่านะแบบก็ไม่รู้เหมือนกันนะเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับตัวนั้นคือจะเป็นแบบตัวที่แบบเราเป็นครีเอทีฟสร้างห้องอ่ะจำได้ไหมคุณผู้ชมครับที่แบบเราสร้าง map เอาเองอ่ะอ่าผมก็ไม่รู้ว่ามันแจกไปหรือยังผมก็ไม่ได้ติดตามเลยนะสำหรับตัวท่าทางที่แบบเราเก็บแต้มเหมือนกันหรือว่ามันรวมมาแล้วในกิจกรรมนี้ก็ต้องรอดูเหมือนกันนะเส้นทางอาชีพตัวนี้ก็น่าจะเป็นการเก็บจากอะไรนะ ขอดูหน่อยนะครับเส้นทางอาชีพมันเก็บจากอะไรผมมีแต้มตั้งห้าร้อยแปดสิบนะก็คงไปเล่นแบบไหนอ่ะอันนี้คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะผมก็เอามาดูแค่นี้แหละแต่ผู้ชมผมคิดว่าหลายๆคนคงมีแต้มเกิน หนึ่งพัน เกินร้อยและบางคนก็ได้รับท่าทางไปแล้วและอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรารับได้แล้วถ้าไม่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยอีอ่ะก็ถ้าใครรู้จากคลิปนี้ก็คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนละกันนะครับถ้าแบบเอ่อมีแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะว่าความสำเร็จแต่ละแต้มเนี่ยคือตั้งแต่สมรภูมิรบอ่านักสะสมหรือว่าเส้นทางอาชีพเนี่ยสามารถเก็บได้ที่ไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับสงสัยตรงไหนสอบถามได้ใต้คอมเมนต์เลยเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับปึ้ง
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put twenty-sixes on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weed, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanted.